สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม อ่ามาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขำเลยครับวันนี้นะครับผมมาค่ำจนเกินไปครับพี่น้องครับดู อ่าก็วันนี้มาหาทีมงานนะครับผมเห็นว่าช่วงนี้นะครับพากันไปต่อนกนะครับก็รู้สึกว่าจะหมานเหลือเกินนะครับผมดูครับวันนี้พวกเราไม่ได้ทดลองวิทยาศาสตร์อะไรทั้งสิ้นนะครับผมวันนี้
ครับครับครับ
มาเดี๋ยวอาจารย์แหลมพบสวัสดีครับโอ้โห
ครับครับสวัสดีครับผม
วันนี้ยังไงวันนี้มาในความมืดเราเนาะ
เมื่อนี้เข้ามาเข้ามาในความมืดแต่ว่า
อ่า ครับผม
เข้ามาหาแสงสว่าง
ครับ
ว่า
ก็อะไรนี่ตัวนี้ทำไมมันอยู่อย่างนี้อาจารย์แหลมมันเป็นนกอะไรนกคุ้มหรือนกเขานี่
นกไหนมาบ้านครับ
หึ
นกไหนมาว่ามาบ้านครับ
นกเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้
แม่นครับ
อ่ายังไงนี่เอ้าได้เมื่อวานทำไมได้ถอนปีกเร็วจังอาจารย์
มันดิ้นไหมอาจารย์มันดิ้นไหม
ฮะ อืม ครับอาจารย์แหลมไล่มาฝั่งนี้หน่อยมือไล่มา
มัน
ครับมันดิ้นยังไงเพิ่งได้มาวันแรกไม่
นี่สิดิ้นต่ำกงตุ้ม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 ไหม
ไม่ขั้นเนื้อขั้นตัวบ้างเลยนี่
บ่ว่า
อืม
ป่านมันบ่เจ็บไหม
อือพี่น้องครับนกจริงๆครั้งแรกนี่คือ คือได้นี่คือส่วนมากมันจะขั้นเนื้อขั้นตัวเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แมนแมนครับมันสิอยู่
ครับ
อันนี้คิดว่าเขามาจะถูกเลยอ่ะ
อ่า
ป่านนกริ้วเนาะ ดิ้นว่าทันต่ำบ่ำบ่ำ
อืม ครับ
ผมก็เลย
ทีนี้ก็เลยบวชเลยใช่ไหม
ผมก็เลยบวชบวชปีกมันเลย
อ่าดูครับนกขนาดไม่มีปีกนะนี่
จงแต่หาง ครับบ่มีปีกอะ
อ่ายังดิ้นแต่ว่านกสวยๆครับพี่น้องครับนกอ่ะ
ครับ
นกสวยนะนกนี่ มาดูครับ
แต่ว่าบ่มันบ่แม่นผมจับได้ดอก
อ่า
มันเป็น
เห็นว่าหมานจังเลยทีมงาน
มันเป็น
อาจารย์ยันนะครับตอนนี้เขาเป็นระดับ
พระเอกแล้วล่ะ
อ่าพระเอกแล้วครับตอนนี้พระเอกหนังนะครับพระเอกหนังฮอลลีวูดแล้วนะครับ
ครับ
ไม่ธรรมดาครับนกแต่ว่านกตัวตัวโตมากครับนกตัวใหญ่มากขนาดขนาดถอนปีกนะ
ครับ ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อาจารย์
เออ แต่ว่ามันไม่เคยเป็นแบบนี้
มันไม่เคยเป็นแบบนี้
อ่าอาจารย์แหลมนานๆจะได้เจอที
นานๆที่เจอทีส่วนมากก็มีแต่ดิน
อืม ครับ
มันมั่นจัก
อ่า
สองอาทิตย์
ครับ
ดินแบบหาง
อ่า
หางหัดหางหวนไปก็ปล่อยทิ่มเหมือนกันนะผมปล่อยออกเลย
ครับ ทีนี้ครับนี่อาจารย์แหลมขอไฟต่ำหน่อยอาจารย์แหลมนี่คือ
อ่า
อ่าปีกนะครับปีกที่อาจารย์แหลมนะครับ
ถอนออก
ถอนครับพี่น้องครับอ่าดูครับอ่า
<laughs> นี่นะครับนี่
เนี่ยครับสังเกตว่านะครับ ตอนนี้นะโอ้อยากให้เป็นนั่นจังเลยครับพี่น้องครับต้องขออภัยจริงๆนะครับผมขาวหมดเลยนะครับแกนมันนะครับเนี่ยแกนตรงเนี้ยนะครับ
ครับ มันมีมันมีดำเลยหมด
อ่าขาวทั้งหมดเลยนะครับนี่
ครับครับแม่นครับ
อ่าเนี่ย เออผมก็แบบว่าเอ้าโอ้โห ขนาดถอนทั้งสองข้างนะครับออกหมดเลยนะนี่
แม่นครับ
เนี่ยก็ยังไม่มีก้านดำเลยครับปลายอ่ะปลายดำไม่มีเลย
แม่น แต่ขาวหมดเลย
อ่าขาวล้วนๆครับพี่น้องครับอันนี้ขนหางเมื่อกี้
ครับ
ถอนล่าสุดครับขนหางสองเส้นอาจารย์แหลมเพิ่งดึงออกให้สดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยครับพี่น้องครับดู
แม่น
นี่ โอ้ขาวจั๊วเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ขาวขาวครับ
บางอันครับนี่อย่างเช่นอันนี้ พี่น้องดูครับพี่น้องครับดูครับ ทั้งขาวทั้งงอครับพี่น้องครับ อ่า ทั้งขาวทั้งงอนะครับดู นะครับนี่อ่าอาจารย์แหลมไฟพอดีแล้วนะตัวนี้เออไม่ต้องขยับแล้ว
ครับ
นะครับดูครับทั้งขาวทั้งงอนะครับ นี่ขาวล้วนเลยครับพี่น้องครับ ผมก็ เนี่ยแหละครับให้สังเกตเพราะว่าเซียนรุ่นเก่าสมัยก่อนท่านบอกว่า เวลาได้นกออกมาเนี่ยนะครับมัน ท่านจะถอนถอนถอนดูนะครับถอนดู ว่ามันขาวไหม นะครับอ่าถ้าถ้าถอนแล้วนี่คือขาวหมดนี่ท่านจะไม่เอาเลยนะพี่น้อง
แม่นครับ
เพราะว่านกมันจะขึ้นยากเลี้ยงยากครับพี่น้องครับ
บ่แม่นว่าแต่เพิ่นแล้วผมก็ว่ามันสิเลี้ยงยากยิ่งแล้ว
<laughs>
ได้มาว่านนี่แหมดินบ่เช้าผม
ครับ
มาจนได้ถอนถิ่มเนาะผมมาแต่หน้าเนาะ
อ่า เนี่ยครับ ดูครับพี่น้องครับเนาะ อ่าวันนี้คือให้ดูแบบคร่าวๆนะครับมันมืดครับพี่น้องครับ
ถ้าบ่ทราบว่า
แต่ก็อยากจะนำเสนอให้พี่น้องดูนะครับ นะ
แต่ว่านกตัวสวยพวด
ครับนกสวยสวยนะครับแต่ว่าดิ้น
ครับ
นะครับแต่ก็ลองบวชดูแล้วกันครับพี่น้องครับเผื่อมันดีขึ้น
ครับหมดเบิ่ง ครับพอตัวนั้นตัวนั้นก็ดีนี่กันในบ้าน
อ่า ครับนี่
แต่ว่าอยู่ได้เลย
ครับเผื่อมันดีขึ้นครับพี่น้องครับเนาะ
ครับมันดีครับ
อ่าแต่ว่าขาวๆแบบนี้ผมว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่แหละนะครับนก
ห้าสิบห้าสิบวัดลองเบิ่ง
ครับนี่ โอ้โหนกตัวสวยครับพี่น้องครับ ตัวโตด้วยนะครับบางทีสวยมันก็สวยแต่ตัวครับบางบางบางตัวนะ
แม่นครับ นิสัยมันบ่สวยนำเฮานี่
ครับผมนิสัยมันไม่ค่อยดี นะครับอ่า
มันปวดใจตรงนี้แหละ
อ่าตัวนี้เป็นเฉลยของ
เจ้าเฮียงครับเจ้าเฮียง
โอ้อาจารย์นั้นต่อได้
แม่ครับเราก็เลยแบ่งให้มาเอาให้ลูกพี่มึงไปซั่นแต่ว่าได้มา เขาตุ่มซะแล้วบั้มบั้ม
ครับ อื ม
บั้มมาแล้วแต่ว่าตัวนั้น มันจะเป็นจังไดบ่ตัวเราได้อีกตัวนึง
ครับ
บาเดียวกัน
อืมดูครับมาจ้องหน้าเรานกตอนนี้นกไม่มีปีกแล้วครับผม อ่า มันก็เลยเหมือนนิ่งครับ
ครับแม่น
ยิงไม่มีปีกแล้วนะครับตอนนี้
โอ้ยถ้าบ่มีปีกมันสิว่าสิได้ติ
อ่า
มันต่ำหมดแล้วนี่มันบ่นี่
<laughs> นะครับอ๋ออันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่เราใช้นะครับดูนะครับเรื่องเรื่องเรื่องขนเรื่องอ่า
ครับ ครับ แม่น
ปลายอ่าแกนปลายขนนี่แหละพี่น้องครับในการวิเคราะห์นะมันมันมันมีส่วนครับพี่น้องครับและคือหลายๆอย่างนะที่เราใช้ดูนะครับ
แต่มันก็ได้ผลดีเด้ ตามที่เลี้ยงมานี่ก็ได้
ครับ เนาะ นี่นะครับ นะแล้วก็ เดี๋ยวผมกำลังศึกษาอีกขน อ่าขนที่เป็นขนบัวนะครับพี่น้องครับมันจะมีบัวอยู่สองแบบเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเรื่องของขนบัวมันจะมีขนบัวที่เป็นเส้นใหญ่จะแหลม
ครับ
กับบัวที่เป็นเส้นเล็กๆรีบๆสังเกตเลยนะครับพี่น้องครับนะว่ามันจะเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยว
ครับ
ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับวันนี้ก็ถือว่ามาแบบ อัตคัดจริงๆครับพี่น้องครับแต่ก็อยากอยากถ่ายให้เห็นนะครับว่า ครั้งแรกนะครับที่อาจารย์แหลมนี่
ถอนคน
ถอนขนที่นกเพิ่งต่อมาได้ใหม่ๆอ่าส่วนมากนี่นกนี่มันอาจจะขั้นเนื้อขั้นตัวครับแรกๆพอหลังๆไปนี่แหละทีนี้ครับพี่น้องครับมันจะ
แม่น สุเทียมีแต่สองอาทิตย์สามอาทิตย์ แม่น อันนี้มัน
ดิ้นแต่ว่าอันนี้จัดตั้งแต่วันแรกเลย
โอ้ยมาคุณขี่รถเขามาแต่หน้าบ้านซะแล้วมันเห็น
ครับ อืม
ตั้มตั้มตั้มมีทั้งเหนียวหอยไปดีเนาะผมจะได้ปลาหอยพุ่นเนาะ
ครับ อื มครับ อ่า
มาก็จัดการบวชซะมานี้เดี๋ยวบวชให้
ครับ อ่า
ผมว่า บวชกลางพรรษาเลยมึง <laughs> ผมว่า
อ่า บวชกลางเข้าพรรษาเออ
แม่นเข้าพรรษาเลย
เรียบร้อยครับพี่น้องครับนะอันนี้คือ นำเสนอให้พี่น้องดูนะครับว่าเป็นยังไงแต่อย่างอื่นมันก็มีปัจจัยอีกครับที่ทำให้นกนั้นดิ้น
ครับครับ แมน
นะครับแต่ปัจจัยนี้คือเป็นสูตรเก่าสูตรโบราณเลยนะครับนี่ นะครับสูตรโบราณเลยนะครับที่ถือว่าส่วนเซียนรุ่นเก่านั้นได้ ได้บอกเรามาได้แนะนำเรามานะครับอันนี้นะครับแต่จริงๆก็มีหลายสูตรนกดิ้นไม่ว่าจะเป็นนกหน้าแหลมนะครับนกหน้าแหลมเนี่ย
แมน ครับ
นะครับนกขายาวนะครับขายาวยืนสูง
แมน แมน
นะครับอีกสูตรหนึ่ง นะครับนะ แล้วก็ บางคือบางตัวนี่ก็คือเป็นนิสัยของมันด้วยครับพี่น้องครับ
แมนครับ
นะนี่แหละนิสัยของมันนะสำคัญมากนะครับนก บางตัวดิ้นก็จริงอยู่แต่ว่าก็ ก็เล่นดีเหมือนกันเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แมนแมนครับ
บางตัวดิ้นเล่นดีนะครับก็เหมือนนกต่อแหละมันจะมีทั้งตัวที่นิ่ง
แมน แมน
แล้วก็ตัวที่ดิ้น
เสียงหน่อยดีเนื้อนตอนที่
อ่า ครับโอ้โหครับวันนี้ก็ ถือว่ามาศึกษากันแบบค่ำๆมืดๆเลยครับพี่น้องครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะพี่น้องน่าจะดูไม่ยากเนาะ
ครับครับ
ครับน่าจะดูเป็นดูอะไรอยู่ครับพี่น้องครับเนี่ยขนาดไม่มีปีกนะครับเนี่ยเอาแล้วทีนี้ นะครับจะเริ่มบรรเลงแล้วนะครับผมอืม
อ่าเริ่มแล้วเห็นไหมนั่น
นี่นะครับนั่นแหละ อ่าก็ เอาไว้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับนกแต่ละตัวนั้น
ครับ
มันหลายสูตรหลายอะไรที่แบบว่ามันไม่แน่นอนครับเราต้องดูไปเรื่อยๆเปรียบเทียบแล้วได้ตัวนี้ก็ถือว่าได้อีกในการสูตรในการ
บ่บ่
เพิ่มเข้าไปในจำนวน
แม่นแม่นครับ
นะครับ ไงแหลมสงสัยอะไร
บ่
เห็น
บ่มันมีมีเล็บมันบ่มีมันจะเทียบงอเขาซื่อ
อ๋อนึกว่าเล็บไม่มีอีกโอ้นะครับทั้งดิ้นทั้งพิการนี่ก็ไม่ไหวนะครับ
ครับมันนี่ว่าเล็บบ่มี บ่เดี๋ยวปล่อยทันทีครับ มันสิดีไปได้ก็บอกเลย
<laughs> ครับผมครับผมเอาละพี่น้องครับก็ยังไงก็ ฝากพี่น้องนะครับ เช็คดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าต้องดูหลายๆส่วนในการประกอบกันนะครับไม่ใช่ว่าดูส่วนเดียว นะครับนะบางตัวขาวก็จริงแต่ว่ามันก็นิ่งแต่อย่างอื่นมันอาจจะดีนะครับอย่างเงี้ย
แม่น
นะครับหรือ บางทีมันแบบว่า ดำหมดอย่างนี้ดิ้นก็มีต้องดูส่วนอื่นด้วยครับพี่น้องครับ
บักเสียหน่อยบักบักเสียหน่อยขาวเด้
อ่า
บักเสียหน่อย
อ่าก็ดิ้นใช่ไหมอาจารย์
ดีนผมถอนผมบวชสองเทีย
อ่า
ยังไงเขาเป็นบักเสียหน่อยเท่าซุมื้อนี่
อืมครับ
บักเสียหน่อยดีนเดือน
ค่อยอยู่ใช่ไหมอาจารย์ค่อยอยู่
ยังบ่ทันได้อยู่ผมก็เลยปล่อยว่ามันเป็นมีขนมสามปีผมยังออกแบบ
ครับ อ่า อืมนกต่อหลักเจ้าเสียงเล็กเนี่ย
บักเสียหน่อย แมนครับแมน
ตอนเนี้ยนะครับ
แมนครับ
อือหือ
ก็คือบางนี่แหละว่าผมได้ยินว่ามีคารมมันสิเดชผมเลยจงไว้
ครับไม่งั้นนี่
ไปแล้วปล่อยหนีแต่วันแล้ว
ปล่อยได้มาเมื่อวานก็
ปล่อยหนีมื้อนี้ได้แหละ
ก่อน เปิดมาตอนเช้าก็ดิ้นอย่างนี้ก็ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่อยู่กับแล้วใช่ไหมอาจารย์
แมน
นะครับผมอ้าวโอเคครับยังไงก็ฝากดูครับเห็นไหมครับดูครับนี่ดูดูอ้าว
ว้าวแล้ว อืม บางเงี้ยงคือกันบางเงี้ยงก็ดิ้นนั่นสิแหละเลี้ยงดิ้นจนข้อบิดทอดเอียงหมดเลยจะได้ตั้งซื้อบางเงี้ยง
เอา ครับ อื
ก็จังได๋มันเป็นบางเงี้ยงน้ำอยู่น้ำอาจารย์ยันทองสมือนี่
ม ครับก็ดิ้นเหมือนกัน
แม่นครับดิ้นนี่กัน
ครับผมครับผมแต่ว่ามันไม่ได้เสียอะไรนะครับแต่ว่าที่ถ่ายวันนี้คืออยากให้พี่น้องดูว่าอ่านกมันดิ้นมันเปรี้ยวครับพี่น้องครับเนี่ยมันดิ้นมันเปรี้ยวถ้าทนได้ก็ทนเลี้ยง
บ่บ่บ่ แม่มันเปรียว แม่น
นะครับถ้าทนไม่ได้ก็
ปล่อย
พี่นาปล่อยได้แหละครับพี่น้องครับนะแต่ว่าถ้าอาจารย์แหลมบอกว่าได้ยินแบบว่า
ครับ
มันมีคารมก็ทนเลี้ยงนะครับพี่น้องครับส่วนมากเราจะทนเลี้ยง
ครับมีคารมแม่นแต่ว่า ฮอดใสเท่านั้นแหละ
เราจะทนเลี้ยงเนี่ยคือนกที่มันดีมีของดีเท่านั้นแหละนะครับแต่ถ้านกที่เป็นนกไม่ค่อยแบบว่าถูกใจถ้าดิ้นแบบนี้ก็คือ
แม่น
ไปเร็วนะครับปล่อยเร็ว
ถ้าจงไว้ก็ ถ้าจงไว้ก็นั่นเด้ อันนี้เอาดินดินเป็นเดือนหนึ่งสองเดือนบ่ขันนี่ก็ปล่อยคือกัน
อ่าครับ
บางเสียงหน่อยนี่ดิน ขันได้สองอาทิตย์แรกเนาะ
อ๋อแต่ว่าเป็นเปรียวเฉยดิ้นเฉย
มันเปียวซื้อบักเกี้ยงนี่ก็
ครับ อ่า
ขัน
ครับ
อันนี้ที่ว่าดินนี่เดือนหนึ่งสองเดือนว่าขันนี่ก็ไป
อ่าเรียบร้อย
บ่จงไว้
นะครับผม
มันสิดีไปได้ครับ
อ่ะโอเคครับก็ นกเขาครับไม่ใช่นกเราครับศึกษาไปเรื่อยครับผม
แม่นครับ เข้าหาเอาถูกมันดีแล้ว
ครับผมนะโอเคครับก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับจานแหลมวันนี้นะครับสูตร มีอยู่ทุกค่ายอยู่ทุกที่อยู่แล้วอยู่
ครับ ครับ
ดูแต่ว่าเราจะเอามาใช้ยังไงสูตรไหนบ้างเท่านั้นเองนะครับผม
ครับ แม่นครับ
ไปก่อนครับจานแหลมผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม